มาพูดถึงนัด UCL หน่อยอาร์มมองว่าไงราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจ้าแห่งยุโรป
พูดถึงนัดชิง
14 สมัยเจอกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์
ครับ อุ้ยอยากทำคอนเทนต์ให้กับดอร์ทมุนด์จังเลยอ่ะให้กับซานโชนายแม่งสุดยอดมากนายได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาโก้ร้อยอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดผมลงมาโก้ร้อยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกนี่ผมคงได้ engage เยอะแน่ๆเลยอ่ะมันจะเป็นในลักษณะแบบทายทำได้แล้วเย่ให้กำลังใจร้อยเย่แม่งกูสวมวิญญาณเป็นแฟนดอร์ทมุนด์เลย1วัน <laughs> เป็นแบบแฟนดอร์ทมุนด์1วันเพื่อ engage แต่ความเป็นจริงมาดริดแชมป์ผมคิดว่าไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ราชันก็คือราชันครับเดี๋ยวนะอันเช่เขาชอบทำหน้าไงนะต้องยักคิ้วใช่ไหม
สองข้างไม่เท่ากัน
ทำไม่ได้อะ
ทำไม่ได้สองข้างไม่เท่ากัน
ไอตอนแรกๆเกมมันยังไม่ตึงเนี่ยเขาอาจจะแบบปกติแต่ถ้าเกมเริ่มตึงแล้วเขาจะเริ่มจิบน้ำแล้วก็ถ้าเขายักคิ้วขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะเป็นอันรู้กันว่าเอาจริงแล้ว
อ่า อืม อืม
ผมคิดว่าทีมที่ผ่านแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้และมีประสบการณ์และมันเป็นถ้วยของพวกเขาด้วยไม่น่าที่จะปล่อยให้โอกาสอันดีในการคว้าเกียรติยศประดับบารมีสโมสรเนี่ยทิ้งไปคือผมเข้าใจนะครับ story underdog ผมเข้าใจความโรแมนติกผมเข้าใจความคาดหวังแต่สุดท้ายแล้วโลกมันโหดร้ายกว่าที่พวกคุณคิดฟุตบอลของจริงเนี่ยไม่มีคำปลอบใจดังนั้นเนี่ยมันถูกใจนะผมให้ถูกใจผมนะแล้วก็เอาวิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นผมว่าแม่งจบใน90นาทีนั่นแหละจูดเบลอาจจะมีสกอร์
อืม
น่าจะมีสกอร์ในวันนั้นด้วย
ผมเอาสถิติมาฝากนะครับ
ครับ
ครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เรอัลมาดริดเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ และไม่ได้แชมป์นะครับ
ฮะ
เกิดขึ้นตอนที่ผมกับอาร์มไม่ได้เกิดแน่ๆ เกิดขึ้นนะครับในปี
เออ
1981 นะครับ แล้วทีมที่ทำได้คือทีมเพื่อนรักเรานะครับ อลันเคนเนดีนะครับ
คือ
นาทีที่ 82 เตะที่ปาร์คเดอแปรงส์นะครับ 1-0 ครับ ฉะนั้นเนี่ยมาดริดเข้าชิงนะครับ ผมนับให้นะ 2024 ลบ 1981 43 ปีมาดริดไม่เคยแพ้ในรอบชิงชนะเลิศครับ
981 43 ปี แต่ผมก็ยังอยากลงแบบ
โอเค
story ให้มาโก้ร้อยนะมันน่าจะได้ยอดไลค์เยอะอะ
อืม
ใช่ไหมพี่เนาะพี่โฟนนะมันน่าจะแบบซึ้งมากเลยนะเราก็ดีใจไปกับเขานะถ้าเกิดเขาได้อะเราก็เอาใจช่วยนะ
คุณ
แต่คือ
อืม
คุณอาจจะเป็นมาโกคุณอาจจะสงสารมาโกร้อยใช่ไหมแต่ว่าผมไม่มีที่ว่างให้สำหรับคนที่มันอ่อนแอครับมาโกร้อยก็มาโกร้อยอะครับผมราชันชุดขาวตั้งแต่เกิดครับผมบอกเลย
ถ้าเกิดถาม โอ้โห
นี่คือทีมที่พรากตัวเดวิดเบ็คแฮมไปจากผมเป็นทีมที่ผมเกลียดมากสมัยก่อนแต่พอหลังจากเดวิดเบ็คแฮมไปร่วมหัวจมท้ายกับทีมทีมนี้ครับหลังจากนั้นผมได้ไปดูเขาเล่นแบบจริงๆจังๆเต็มฤดูกาล2003ถึง2004แล้วโอ้โห
โอ้โห ครับ
เห็นซีดานเห็นราอูเห็นฟิโก้เห็น โรเบโตคาร์ลอสยุคนั้นได้ดูแบบเต็มๆกลายว่าผมหลงรักทีมนี้ไปเลยนะหลงรัก
อา
มากๆถึงแม้ว่ายุคนั้นมาดริดมันจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามแต่ว่าโหการได้เห็นซีดานการจับบอลการที่เบ็คแฮมเปิดบอลจากด้านขวางกรอบเขต เปิดบอลจากกลางสนามไปให้กับซีดานวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูวายาโดลิดไปอ่ะแม่งเอ้ยสุดยอด ชอบทีมนี้มากนะครับ ก็ พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับในหลายๆต่อหลายครั้งว่าทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเป็นทีมที่ใครจะชอบเทพนิยายก็ชอบไปครับแต่มาดริดบอกว่าพวกผมคือของจริงครับประวัติศาสตร์ใน UCL จะต้องเขียนโดยพวกผมครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เขาคือราชันชุดขาวตัวจริงเอาเป็นว่ามีความโหดมีความเลือดเย็นมีประสบการณ์ทุกอย่างมันบอกได้เลยว่ามาดริดมันก็คงยอดเยี่ยมมาดริดก็คือมาดริดนะครับ UCL คือบ้านของพวกเขาอะครับ
โอ้โฮ
นะครับใครที่ ผ่านแมนซิตี้มาได้ด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหมันต้องได้อะครับ
ฮะ
นะแล้วก
ฟุตบอลก็มีเทพนิยายทั้งนั้น
็
นี่พี่ไม่เผื่อใจบ้างเหรอ
แหละ
story ของ Underdog
เออ เออ
story ของมาโก
ก็นี่ไง
เออ
รอยมันจะ
เพิ่งผ่านมาเนี่ย Story Underdog ไง
นั่น
เป๊ป กวาร์ดิโอล่า
เออแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไง
แมนเชสเตอร์ซิตี้
พวกเราไง
ครับผม
คุณกล้าคิดได้ยังไงว่าทีมอย่างแมนยูที่ได้อันดับ
ครับ
8 จะชนะแมนซิตี้อ่ะ
เออ
อ้าวก็แต่
อาจจะพลิกก็ได้นะ
เออ
ก็นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงคุณแนท
เว้ยพี่
นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงและอีกอย่างหนึ่งคือทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ซิตี้ก็มีให้เห็นต่อหลายครั้งแล้วว่าเขาก็มีโอกาสพลาดอย่างเช่นไอเกมที่
เออ
99% ต่อ 1 กับมาดริดนะครับแต่ราชันชุดขาวครับใน UCL ในชีวิตนี้เท่าที่ผมเคยดูมาครับราชันชุดขาวมันยังไม่เคยแพ้ใครอะครับในรอบชิงเท่าที่ผมดูมาครับนี่คือความสุดยอดนี่คือข้อมูลที่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเชียร์แมนยูนะไอทีมใน UCL ที่ผมแม่งไม่อยากเจอหมายเลขหนึ่งก็คือเรอัลมาดริดเพราะแมนยูแม่งไม่เคยชนะเลยหมายถึงว่านับรวมกัน2เกมนะเวลาเจอกันมันมีเกมที่แมนยูชนะแหละแต่สกอร์รวม2นัดแมนยูไม่เคยผ่านมาดริดได้เลยตั้งแต่ผมเกิดมานะ บาเยิร์นก็ผมไม่อยากเจอนี่คือ2ยอดทีมใน UCL อะครับบาร์เซโลนาอีกทีมนึงที่แม่งแบบก็ไม่ค่อยอยากเจอครับในรอบชิง
อืม
นะครับแต่ว่านี่แหละก็บอกเลยว่า story ครับมาโกรอยมันก็คงจะลานแบบเศร้าๆ story ของดอร์ทมุนด์มันก็ลำบาก story ของซานโชนะครับแต่คุณนึกดูว่า story เนี้ยจูดเบลลิงแฮม story เนี้ยมันเขียนมาแล้วว่าไอเด็กคนเนี้ยมันจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีเนี้ย แชมป์ UCL นะครับในฤดูกาลแรกกับเรอัลมาดริดแล้วก็เดี๋ยวฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษผมเชื่อว่ามันคงจะไปได้ไกลแน่ๆกับทีมชาติอังกฤษชุดนี้และบัลลงดอร์ผมว่าจะเป็น story ของจูดเบลลิงแฮม
โอ้โฮ
นะครับ
พี่ใจร้ายว่ะ พี่แม่ง ใจร้ายอะ ให้ดอร์ทมุนด์ไม่ได้เหรอ
คือผม ยากอะดอร์ทมุนด์ผมว่ายากผมว่ายากมากยากมากจริงๆมันยากมากถึงยากมากแต่ถามว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะพลิกนะครับแต่ว่าคือถ้าเกิดในมุมของแมนยูแมนซิตี้อย่างที่ผมบอกแมนยูยังมี
ยากนะ เรา
1% ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนดอร์ทมุนด์กับโอ้โหกับมาดริดอย่างเงี้ยมันคือมาดริดคือเท่าที่เราดูมามันไม่เคยพลาดเลยอะครับคิดดูโอเคมันอาจจะพลาดในครั้งนี้ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่าถ้าถามว่าที่ผ่านมาครับมันไม่เคยพลาดเลยอะครับ
โห
ถ้าวิเคราะห์กันนะตรงนี้อะเนาะ
อ่ะ ทายสกอร์ไหมทายสกอร์พี่แนทบอกดอร์ทมุนด์ชนะ
ผมว่า
3-2 ใช่ไหม
3-2 ต่อเวลาครับ
3-2
3-2 ต่อเวลาครับ
3-2 ต่อเวลาด้วยนะ
ครับ
ผมคิดว่ามาดริดชนะใน 90 นาที 2-0
2-0ใช่ไหมผมให้ 4-1 เลย
โอ้
ผมให้ 4-1 เลยผมว่าความเร็วของวีนิซิอุสนะครับความเร็วของโรดิโก้ไอการสวนกลับของมาดริดนะครับแล้วกองหลังดอร์ทมุนด์แมตต์ฮุมเมลชาร์ลอตเตอร์เบกอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามันน่าจะหยุดความเร็วของไอกองหน้ามาดริดไม่น่าจะได้อะครับคิดว่ามีโอกาสแบบโดนเหมือนที่ครั้งหนึ่งยูเวนตุสเคยโดนมาดริดในปีหนึ่งอะครับที่โรนัลโดยิงอะครับปีนั้นนะครับไอปีที่มานซูคิดจักรยานอากาศใช่ไหมไอปีที่
เอ๊
ครับ
4-1อะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบเกมนั้นแหละ
ชุดม่วง
นั่นชุดม่วงนั่นแหละผมว่าน่าจะเป็น
อ้าว
อ้าว
ประมาณนั้น 3-1 4-1 ประมาณนี้แหละ